ครับดูบรรยากาศเช้าๆที่อ่างหางแมวนะครับ คันอ่างนะครับ เป็นขอบคัน ยาวมานี่ ส่วนกรมชนนะครับกรมชนอยู่นู่น แล้วก็คันอ่างจะยาวมาเลยนะครับ คันอ่างยาวมาก อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวเครื่องนะครับ เครื่องจีน ตัวนี้เพิ่งถอยมาใหม่นะครับ เฉพาะตัวเครื่องนี่ สี่พัน กว่านะครับ เขาบอกเจ็ดแรง ในสองเดือนผมใช้เครื่องไปสามตัว ตัวแรก ใช้มานานครับใช้มาสักสองปีได้ สองปีกว่าได้ แทงแตกครับ แทงตรงนี้แตก แล้วตัวที่สอง ตัวที่สองเพิ่งจะ เพิ่งจะ ไม่เครื่องไม่ได้พังนะครับเนี่ยแท่นแท่นเครื่องตรงนี้ฉีก ผมก็เลย เอาเครื่องไว้ทำอะไร เอาไว้สำรองเลยเมื่อวานเลยไปซื้อตัวนี้มานะครับ เครื่องจีนนะครับปัญหาของเครื่องจีนนะครับหลักๆเลยก็คือ พอเราเราใช้ใช้ไปครับ ถ้าไม่ทนุถนอมเหลือเกินนะครับเนี่ย สวิตช์เปิดปิด พังก่อนเลยครับ กดไม่กี่ทีแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะหลุดออก แล้วสายก็จะขาด พอเราพอเราต้องดึงออก แล้ว ถังฝาถังนะครับปัญหาของเครื่องจีนนะครับ จะปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ คือพอ โยกนิดโยกหน่อยนะครับ แบบเขย่านิดหน่อยเนี่ยน้ำมันก็จะอาบ แล้วอาบรอบๆบริเวณถังน้ำมันก็จะดำหมดครับสีเสือหลุดหมด ข้อดีก็คือติดง่ายครับภายในสองปีนี่ติดง่าย ใช้ดีครับ ในระยะในระยะของเขาเลยนะครับ ตัวนี้รวมๆแล้วนะครับอันนี้สแตนเลสหมดเลยนะครับผมซื้ออันนี้เป็นสแตนเลสนี่สแตนเลส แปดพัน กว่าครับ รวมแท่นเครื่อง เอ่อ ชุด เขาเรียกอะไรอะตัวเนี้ย แล้วก็ นี่ครับรวมๆแล้วเฉพาะเครื่องนี้ สี่พัน กว่านะครับแล้วก็รวมนี่เบ็ดเสร็จตรงเนี้ย เฉพาะตรงนี้นะครับ แปดพัน กว่านะไม่รวมหางนะครับหางผมซื้อมาก่อนถ้ารวมหางก็น่าจะตก เก้าพัน กว่า ประมาณนี้ครับเครื่องจีนครับ ใช้ดีอยู่ครับในระยะสองปี ตามที่เขาบอกครับร้านร้านที่เขาขายก็บอกว่าประมาณ อายุการใช้งานเขาก็สองปี ราคาไม่สูงครับ ติดง่าย โอเค ประมาณนี้ครับ อ้าวเมื่อกี้ รีวิวเครื่อง ให้ดูไปนะครับแล้วเมื่อกี้ใช้งานจริงนะครับเครื่องใหม่ เดี๋ยวให้ดูอีกสักนิดนึงว่า ไอ้ที่ข้อแตกต่างนะครับคือน้ำมัน จากเครื่องตัวเก่าที่เป็นตัวแดงนะครับหกที่หกแรงครึ่งนะครับ ที่ว่าน้ำมันกระชอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ยังไม่มีนะครับยังไม่มี ตัวสีฟ้าเนี่ยยังไม่มีนะครับแม็กไทเกอร์เนี่ย แสดงว่าอัปเกรดขึ้นมาครับเครื่องไม่ได้แรงขึ้นนะครับเขาบอกว่าเจ็ดแรงแต่ผมว่าใช้ใช้งานมาไม่แรงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีหลายจุดที่แตกต่างจากตัวเดิมนะครับราคาก็เลยน่าจะ น่าจะปรับราคาขึ้นมาจาก จากข้อผิดพลาดชุด รุ่นเก่านะครับ แต่ไม่ได้แรงขึ้นนะครับ แต่ข้อดีน่าจะน่าจะมีมากขึ้นอ่ะ เมื่อกี้ผมกู้รอบมาแล้วนะครับกู้ห้าลูกเข้าสี่ลูกนะครับรอบปลาช่อน เนี่ย สี่ลูกนี้ก็น่าจะมีห้าหกโลแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้มีสองลูกนะครับเป็นรอบลูกใหญ่ เนี่ยครับหลังเปิดๆเลย ดูน้ำใสๆกันเลยนะครับ เพราะว่ามีคนยังยังมีคนคอมเมนต์ว่าผมเอาปลามาใส่รอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้ดูเลย ว่ายังไม่มีร่องรอยน้ำขุ่นตรงไหนเลยนะครับ เนี่ยครับดูตัวปลาครับ นี่ดูไซส์ครับ ไซส์เบลเลอร์นะครับ ตัวยาวบึด อ่ะไปดูลูกที่สองกัน ถ่ายให้ดูแบบนี้เลยครับจะได้แบบว่ามันไม่ต้องตัด ไม่ต้องต่อ เนี่ยครับ มีรอยกระทุ้งอีกแล้วนะครับ มีให้ลุ้นอีกแล้ว ตัวไม่โตครับ อ่ะ ตัวนี้ไซส์เล็กนะครับ แต่ก็ยังมีครับ ดูตรงนี้อีกสองลูกนะครับ เป็นรอบ ลูกใหญ่นะครับรอบปลาช่อนลูกใหญ่ งาหัวท้ายครับ สองลูกนี้เป็นงาหัวท้ายทั้งคู่ รอบเอียงๆนะครับ ลูกนี้รอบตะแคงตะแคงเลยนะครับ หอยชนป่ะเนี่ย หอยเพียบ ว้าวไอช่อนใหญ่ครับ นี่ครับ เบลเลอร์เลยครับ โอ้โหแต่หอยนี่ครับ หอยเยอะจริงครับ โอ้ไอช่อนครับตัวนี้ เบลเลอร์อีกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูลูก โน้นกัน โอ้ลมมาอีกแล้วลม ลมอย่าพัดแรงนะวันนี้ เพราะฉันใจคอไม่ดี หัวใจที่มีมันหนาวสั่น เธออยู่ใน ในวันเหน็บหนาว เงียบเลยลูกนี้เงียบเลย มีรอยชนมั่งไหม ถ้าไม่มีผมไม่ยกนะครับ ไม่มีรอยชนผมไม่ยกครับ ไว้อย่างนี้เลย ขี้เกียจทำใหม่นะครับ โอเค อ่ะดูต่อตรงนี้สองลูกครับ ทีแรกว่าแถบนี้ผมจะไม่กู้นะครับวันนี้ พอดี มีเรือที่ดักอวนอยู่เขาบอกเมื่อคืนเขานอนอยู่ในเกาะนี้ เขาเห็นปลาเข้ารอบเขาว่างั้น ผมเลยต้องมากู้นะครับ เห็นปลาเข้ารอบอยู่เขาว่างั้น อ่ะเดี๋ยวให้ดูสองลูกตรงนี้ใกล้ๆกันนะครับ นี่ดูไซส์ครับ โอ้ตัวงามๆเลยครับ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวดูลูกใกล้ๆกัน นี่ก็หลังตุงๆอยู่นะครับ ทีแรกว่าจะมากู้พรุ่งนี้นะครับแถบนี้ พอดีพอเขา บอกแล้วก็เลย ต้องมากู้นะครับมาเอาออก นี่ครับตัว สวยๆอยู่ครับ อ่ะดูลูก ลูกนี้ครับ มีแต่รอยคนเดินสำรวจนะครับเนี่ยเนี่ยรอยตีนนี่ นี่ไม่ใช่รอยผมนะครับเนี่ย มีปลานะครับ นี่ ดูไซส์ครับ งอ คือชุดดักอวนครับเมื่อคืนเขามานอนอยู่เนี่ยครับเนี่ยรอยก่อไฟ มีรอยก่อไฟ เขาก็เดินดูโน่นดูนี่ไปแล้วครับ ดีแล้วที่มาเหยียบรอบ อ่ะมาดูรอบลูกในป่าหญ้าคากัน เนี่ยครับ ตูดเปิดๆนะครับน้ำใสแจ๋ว มองเห็นตัวนะครับตัวไม่ค่อยโต จริงไหมจริงไหมไม่จริงนะครับตัวโตนะครับ ดูตัวครับ นี่ มองเห็นเงาแวบๆนึกว่าตัวไม่โต สวยงามครับ มาดูรอบลูกเล็กกันมั่งนะครับ วันนี้ไม่ไม่ได้ถ่าย เยอะนะครับ น้ำหน้ารอบขุ่นๆอยู่นะครับ รอบลูกเล็กครับ มาลุ้นกัน อ๋ออ้าวเห็นมีสองนะครับ โอ้ยใสใสสวยครับ สองตัว งามๆเลยครับ สวยงามครับสวยงาม ดูลูกนี้ครับ น้ำขุ่นๆนะครับ รอบลูกเล็กนี่จะไม่กระเพื่อนเหมือนลูกใหญ่นะครับเพราะว่า ช่วงพื้นที่ดิ้นเขามีน้อยนะครับ แคบ มีตัวครับ สวยๆครับ โอเค มาดูลูกสุดท้ายกันครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายเยอะครับ เหมือนจะมีชนอยู่นะครับ เหมือนจะมีตุงๆอยู่ อุ้ยสองตัวครับ สาม อุ้ยไซส์งามๆกันเลยครับ ลูกสุดท้าย โอ้ แดดแรงครับมอง มองยาก เนี่ยครับ สวยๆเลยครับ โอ้ ผมก็มองยากนะครับ สวยงามครับสวยงาม อ่ะ ปิดท้ายคลิปนี้รอบปลานิลนะครับ เดี๋ยวยกรอบปลานิลให้ดูสักลูกครับ เป็นรอบแปดเซนนะครับ รอบกลมเนี่ยครับ รอบกลมนะครับแปดเซนแต่ลูกใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ มันเลย โอ้ยโทรศัพท์เปียกหมดโอ้ย โอ้พี่น้อง เป็นไงครับเป็นไงครับ สิบกว่าครับ ลูกนี้สิบกว่าโลครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม หนาวแล้ว